สวัสดีค่ะพี่มินวัชรินยานะคะจากช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชนะคะเพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วผู้สื่อตำนานพญาเพชรภัทรนาคราชและพระชายานยารินทเสนีเทวีนะคะรวมถึงสื่อสารธรรมะดีๆจากเสด็จพ่อเพชรมาแบ่งปันลูกหลานนะคะคลิปนี้ก็เป็นคำถามจากผู้ติดตามเพจนะคะถามว่ามีคนนะคะ เขาบอกว่ายุคนี้เนี่ยไม่มีพระอริยบุคคลแล้วนะคะแล้วก็เหมือนกับพวกเราเนี่ยฆราวาสเนี่ยคือแบบไม่มีทางไม่มีสิทธิ์ที่จะแบบปฏิบัติไปแล้วก็จะเป็นพระโสดาบันจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือเอาเป็นว่าไม่มีแล้วในยุคนี้นะคะเราควรจะทำเช่นไรเพราะว่ามันทำให้จริงๆแล้วเราก็รู้สึกหวั่นไหวเหมือนกันเพราะว่าเราเองปฏิบัติ นะคะก็ยังรู้สึกว่าตัวเรายังมีความไม่ดีอยู่มากนะคะทีนี้จะเป็นพระอริยบุคคลอยากจะปิดประตูอบายภูมิให้ได้เพราะว่าก็ไม่อยากเวียนว่ายตายเกิดหรืออะไรนะคะฟังเสร็จพ่อแล้วก็อยากจะเป็นอย่างนั้นนะคะคือเพราะว่าเราก็รู้สึกสัมผัสได้ถึงทุกข์อะไรเงี้ยแล้วเราก็อยากจะปิดประตูอบายภูมิให้ได้แต่พอมารู้เหมือนกับคิดพิจารณาหรือว่าฟังเขาพูดมาแล้วก็หวั่นไหวมันเลยเกิดความรู้สึกท้อนะคะเราจะต้องทำเช่นไรดี พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายท่านก็บอกนะคะว่า รู้สึกสิ้นหวังรู้สึกไม่มีหวังเนี่ยแหละมาถูกทางแล้ว <laughs> ก็ไม่ต้องหวังมันนะคะเพราะว่าเวลาที่เราเกิดความหวังเนี่ยมันก็คือจะทำให้เราอยู่ไม่สนิทติดไม่อยู่ติดปัจจุบันนะคะมันจะทำให้เราใจเราเนี่ยมันไปพุ่งไปข้างหน้าพุ่งไปข้างหน้าอยู่ตลอดเวลานะคะการที่จะสร้างเหตุปัจจุบันเหตุปัจจัยเพื่อที่จะเป็นไปนะคะ ไม่รู้หรอกว่าเมื่อไหร่ถึงจะเป็นตอนนั้นแต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์บอกว่า บางท่านท่านก็เทศโดยมันก็ละเอียดขึ้นไปอีกนะคะท่านก็ละเอียดขึ้นไปอีกว่าท่านบอกว่ามันถึงทุกๆย่างก้าวนั่นแหละมันถึงไปเรื่อยๆนะคะไม่ใช่ว่าจะไปถึงเอาทีตอนนั้นมันก็ถึงทุกๆย่างก้าวที่เราเดินเข้าไปใกล้ดังนั้นเนี่ยนะคะเราถ้าเราแบบว่าใจเรามุ่งอยู่ที่ปัจจุบันปุ๊บแต่ใจเรามันมุ่งไปข้างหน้ามุ่งไปข้างหน้ามุ่งไปข้างหน้าอยู่ตลอดเวลาแล้วเมื่อไหร่พระนิพพานจริงๆมันจะต้องแจ้งที่ปัจจุบันขณะไม่ได้ไปแจ้งในอนาคตนะคะแต่มันจะต้องแบบค่อยๆเปิดค่อยๆเปิดค่อยๆเปิดณปัจจุบันนะคะไปเรื่อยๆนะคะมันเหตุปัจจัยพร้อมและเหตุปัจจัยที่จะบริบูรณ์สมบูรณ์มันก็คือต้องบริบูรณ์ตั้งแต่ตอนนี้คือบริบูรณ์ที่ปัจจุบันขณะไปเรื่อยๆอะนะคะ มันก็ไม่มีเหตุปัจจัยที่จะแบบว่าสมบูรณ์สักทีดังนั้นเนี่ยไม่ต้องหวังนะคะทำอย่าทำพ่อแม่ครูบาอาจารย์จะใช้คำว่าทำเพื่อทำทำตอนนี้ให้มันดีทำตอนนี้ตอนนี้แค่นี้แค่นี้อย่างเงี้ยนะคะที่นี่ทันทีเดี๋ยวนี้อย่างเงี้ยพ่อแม่ครูบาอาจารย์พี่มินชอบพูดนะคะดังนั้นเนี่ย อันนี้ก็คือไม่ต้องมีหวังนะคะในอย่างหนึ่งเนี่ยบางทีมันก็เป็นความเชื่อของคนบางกลุ่มนะคะว่าไม่มีพระอริยบุคคลแล้วหรือไม่มีทางที่จะมีธรรมะใดที่จะพาให้คนเป็นปฏิบัติเพื่อไปเป็นพระอริยบุคคลได้อีกแล้วนะคะอย่างนี้มันก็เป็นความเชื่อมันเป็นมุมมองมันเป็นเขาเรียกว่ามันเขามีความคิดเห็นมีข้อมูลแล้วก็มีความเชื่อมีทิฏฐิอะไรอย่างที่เขามี มันก็เลยประกอบเหตุปัจจัยทำให้คนบางกลุ่มเชื่อเป็นอย่างนี้นะคะแต่ว่าอย่างพี่มินเนี่ยพี่มินเชื่อพระพุทธเจ้านะคะพี่มินเชื่อว่าทุกๆอย่างเนี่ยนะคะ เกิดแต่โดยเหตุนะคะคือมันมีเหตุผลอะไรนะคะมันมีเหตุผลอะไรที่ทำให้ไม่มีอีกต่อไปแล้วนะคะและธรรมะที่เขาพูดเนี่ยและธรรมะที่จะมีเพื่อที่จะเป็นเพื่อที่จะนำพาไปสู่การเป็นพระอริยบุคคลธรรมะนั้นคืออะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าเกิดเราได้มาปฏิบัติวิปัสสนาเนี่ยเราจะรู้เลยว่า คือมันอันนี้เนี่ยแหละนะคะมันเป็นเส้นทางไปเนี่ยแหละนะคะแต่ว่าเราถามมั่นใจได้ไงถ้าเรายังไม่ใช่พระอริยบุคคลตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เราไม่รู้จะไปเถียงกับใครได้นะคะเพราะว่ามันเป็นเส้นทางภายในเส้นทางภายในแห่งความรู้สึกเหมือนกับบางคนเราบอกได้ว่าอร่อยแต่อร่อยยังไงนะบอกไม่ได้เลยอร่อยนี้แตกต่างจากอร่อยนั้นยังไง มันเป็นเรื่องของความรู้สึกล้วนๆนะคะแล้วบางคนก็บอกว่าแล้วความรู้สึกของเรามันหลงทางหรือเปล่านะคะตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ บัญญัติภาษาเนี่ยนะคะมันไม่มีที่สิ้นสุดหรอกถ้าจะพูดกันไปจะแถไปแถมาอะไรยังไงยังไงเนี่ยมันก็คือจะทำให้เพราะมันจะขัดแย้งกันไปเรื่อยๆนะคะขัดแย้งไปเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดภายในนะคะเราก็รู้นี่ว่า สมมุติว่าเราขัดแย้งอัตตาเราขึ้น ก็อัตตาหนอไม่พอใจหนอขุ่นเคืองหนอเนี่ยสติมันตามปัจจุบันคอยตามหลังปัจจุบันปัจจุบันแล้วมีความเท่าทันเนี่ย นะคะเรารู้สึกความดับความมันหมดความที่เพราะว่าการก่อการขัดแย้งการก่อกำเนิดเกิดอารมณ์เกิดอายุอะไรเงี้ยต่อไปเรื่อยๆมันก็คือเนี่ยมาจากความคิดมาจากอารมณ์ที่มันไปต่อเรื่อยๆเราจะเห็นว่าจริงๆมันมาจากจุดๆเนี่ยนะคะนั่นแหละแล้วทีนี้เราทำให้มันเบาบางลงไปเรื่อยๆหรือเท่าทันมากขึ้นเรื่อยๆสังขารของเรามันก็ไม่ปรุงไปในทางลบหรือว่าไม่ปรุงหรือว่ามันก็แค่รู้ทันอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆมันจะก่อเกิดกระบวนที่มันสวนทางกับอัตโนมัติเดิมที่เราเคยเป็นอะนะคะเนี่ยแหละมันเราจึงมั่นใจนะคะแล้วมันก็ปฏิบัติไปแล้วมันก็ไปตรงตามกับหลักที่พระพุทธองค์ทรงเทศในสติปัฏฐาน4ไว้อย่างเงี้ยมันก็คือจะมีกระบวนการทางความรู้สึกเนี่ยบอกว่าทางเนี้ยแหละมันใช่แล้วมันก็ตรงกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์เทศถ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์เทศนี่เอานั่นแหละมันก็แปลว่าท่านได้ผ่านประสบการณ์ตรงนี้ไปแล้วอย่างเงี้ยนะคะ อย่างบางคนเนี่ยก็เถียงเนี่ยเสด็จพ่อเพชร เป็นได้ยังไงแล้วรู้ได้ไงว่าท่านเป็นหรือ <laughs> มันไม่มีแล้วท่านก็เหมือนกับบางคนนะไม่ได้ว่าพี่มินนะแต่ว่าบางคนว่าท่านไปเลยอย่างเงี้ยนะคะท่านและพี่มินก็แบบจะโกรธมากนะคะแต่ก่อนนะเคยโกรธมากไอ้นี้แต่ท่านนะยิ้มยิ้มเฉยๆท่านไม่ได้มีอะไรหมายถึงที่เราสัมผัสท่านได้นะคะแล้วเราก็มองท่านไม่ได้เดือดร้อนนี่นะ <laughs> ขนาดท่านยังไม่ได้เดือดร้อนเราควรที่จะเป็นไป ในการปฏิบัติเพื่อถึงความไม่เดือดร้อนใจเวลาที่ถูกคนถากถางเวลาที่ถูกคนดูถูกเวลาที่ถูกคน เหมือนกับขัดใจกับอัตตาเราเนี่ยเราควรจะฝึกอันนี้นี่หว่าเราจะได้เป็นผู้ที่มีความสุขอย่างท่านอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็เลยได้สติอย่างนี้ดังนั้นเนี่ยใครจะพูดอะไรนะคะเส้นทางการปฏิบัติของเราผิดหรืออะไรอันนั้นก็แล้วแต่เขานะมันเป็นมุมมองเขาเรานั่นแหละควรจะโฟกัสดีกว่าว่าเราทำการปฏิบัติของเราให้มันดีพร้อมหรือยัง จริงๆนะยังไม่ต้องไปนึกถึง พระโสดาบันไม่ต้องอะไรนะคะเอาแค่ฝึกสตินะคะแล้วมันมีกำลังสติมากขึ้น แล้วเวลาเหมือนกับถูกกระทบมาแล้วมันเท่าทันมากขึ้นน่ะเนี่ยพี่มิ้นน่ะหลังๆเราพอใจอันเนี้ยเลยอะว่า ก็ดีแล้วยังไม่ต้องเป็น มรรคผลนิพพานอะไรเลยเอาแค่เนี้ยที่แต่ก่อนเราไม่มีปัญญาที่จะระงับอารมณ์เราไม่มีปัญญาที่จะอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนเนี้ยมันดีขึ้นอย่างเงี้ยเราก็เอาแค่นี้ก็ได้นะบางคนก็ยังมองว่าเราใจร้อนอยู่ก็ไม่เป็นไรแต่เพราะเรารู้เราว่าแต่ก่อนเราเป็นเยอะเยอะกว่านี้เราไม่ยอมได้มากกว่านี้เราอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันคืออุปนิสัยที่มีแต่ตัวเราอะเท่านั้นที่จะรู้ว่านับตั้งแต่วันที่ปฏิบัติมา จนถึงวันนี้และเส้นทางที่เราก็กำลังหมุนเวียนไปอย่างเงี้ยนะคะมันจะเป็นไปในทิศทางไหนเนี่ยตรงเนี้ยเราต้องมั่นใจของเราเพราะว่ามาตรฐานสำหรับความพึงพอใจของคนแต่ละจิตใจคนอ่ะมันมีไม่เท่ากันมันนะคะมันไม่มีมาตรฐานหรอกนะคะคนเราบางคนเขาจะเลือกพอใจอย่างนี้หรือมาตรฐานเขาว่าคนที่ปฏิบัติธรรมจะต้องเป็นอย่างนู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย มันก็ไปเถียงกันไปมันก็ไม่มีที่สิ้นสุดนะคะอันนี้พี่มิ้นก็จึงขอตอบไว้แต่เพียงเท่านี้ก็หวังว่าจะเป็นแนวคิดบ้างนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับลูกหลานเสด็จพ่อองค์เพชรทุกๆท่านนะคะ เอาสติก่อนสติปัจจุบันก่อนนะคะแล้วก็นอกนั้นเนี่ยวางไว้ก่อนเลยนะคะเราทำเหตุถูกนะคะยังไงผลก็ต้องตามมานะคะนี่คือคำสอนของพระพุทธองค์นะคะใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชเพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วให้พี่มินด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปใครชอบใครแชร์ออกไปขอให้ร่ำรวยมีความสุขทั้งทางโลกและทางธรรมปลอดภัยจากโรคโควิดปลอดภัยจากพยานอันตรายทั้งหลายรวมถึงปลอดภัยจากยุคข้าวยากหมากแพงยุคภัยสงครามนะคะแล้วก็ปลอดภัยจาก มนุษย์นะทั้งหลายนะคะโอเคนะคะสวัสดีค่ะขอบพระคุณค่ะฝากด้วยค่ะ